เออ
เดี๋ยว
ไปแม่
กันนั่งตรงๆไม่ได้เป็นยังไงนี่ฮะ
มันอยากไปไกลๆด้วยเอ้า
เฮ้ย อะไรติดหูหูคุณอ่ะ
ไม่มี
นี่ข้างนี้ ยังติดหูคุณนี่เฮ้ยว่าเฮ้ยเฮฟเฮฟ
ปัดเขาปัดเขา
เฮฟ เฮฟหมาเฮฟหมา มันน่ารักจังเลย ใครช่างมาทำลายคนได้ลงท้ายเดินก่อนให้คนดูคนดูมาเขาเท่าไหร่อ่ะคนดูมาเขาเท่าไหร่ครับดูมาผมนะเฮ้ยเอ้ย
ไม่ดอก เดี๋ยวไปสิ โอ้ ย
ไปกับว่าไป
สวัสดีครับสวัสดี
บอกไปกันได้
เนี่ยคุณดูดคนดูผมไปหมดเลย คนดูสามพันผมหายหมดเลย
เออไหนก็ไหนก่อนให้ลงท้ายเดินก่อนให้คนดูคนดูมาเขาเท่าไหร่ คนดูมาเขาเท่าไหร่ครับดูมาผมนะ
โอ้ย
นี่นี่ตรงเข้าไลฟ์สดผมหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าทำไมสองมาตรฐาน
ทำไมคุณจับแบบนี้เมื่อกี้คุณ
โอ้ขอโทษ ขอโทษ
คุณเป็นอะไรกับผมเปล่า
ไม่มีไม่มี
ฮะ ผมเปียพี่คุณไม่ได้เลยใช่ไหม
เพียได้ ผมไม่ได้หึงนี่ ไปสิ เชิญเลย เอ้ย
ครับครับไอ้น้องไปเล่นตรงนู้น
มันอย่าตกกง
เอาน้ำมา เอาน้ำมาด้วย
เอาก็ไปสิ
โอ้ยไปสิ
เดี๋ยวเอาหน้ามาใกล้มันก็โดนแบนหรอก เออ
เออ
หอมแก้มเขาอีกแล้ว ติ๊กตอกมันยังไม่โดนแบน
ผมอยากจะบอกแฟนผมว่าผมจะไปเข้าน้ำ
ใครแฟนคุณอ่ะ
นี่
นี่ไง
เขาเป็นแฟนคุณยัง